The Face
ผู้ชายเหรอ
The Face Man
แล้วผู้หญิงคือใครอ่ะ
ไม่ใช่ดูพี่ดูหน้าตรงๆสิไม่ใช่พี่เบิร์ด
พี่เกดเมทินี
นี่อ่ะดูดู
kumamoned สองตัวอ่ะ
ใช่
เอาคนเข้ามาดูก่อน
Hi ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดเพลงนะคะ
พยายามทำให้เหมือน
ได้ของหนูเป็นหนูได้
ต่อสู้กับข้างหลังที่กูเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรคือไม่มีคนดูพี่ก็จะได้แบบ
นี่เราก็ค่อยๆมา
พี่ก็จะร้องเพลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่จะร้องเพลง ให้ฟังในระหว่างที่เราเดินทาง
สักการะเหรอ
No
เพลงเบสเหรอ
No
อะไรอะคนละชั้น
เปิดเนื้อก่อน จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
คนละชั้นของใครนะ ลูกพี่เจเจตริน
ต้องการดนตรีไหมคะหรือว่าคอรัส
นี่ค่ะเพลงคนละชั้นอยู่นี่ อ้าว
นี่พี่เอโก
ไป Two one เออเออ
โย่
เธอนั้นสูงเกินจะไป ไม่ร้องดีกว่า
<laughs> เราท่อนฮุกไง
เออ ทำไมอันนี้มีสีเขียวๆอ่ะคืออะไรอ่ะ
เราสามารถโทรหาเขาโทรหาเราได้ แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยได้ใน Facebook เป็นอย่างนี้แล้ว
เฮ้ย อันนี้คือ Facebook เหรอคะ
ใช่ นี่ตกใจอะไรกันนะ
อ๋อนั่น
สมมติสมมติเขาโทรมาหาเราเราก็สามารถรับ แล้วก็จะขึ้นเหมือนตอนเรา FaceTime อ่ะ ในไลน์อ่ะเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้
แล้วรับได้แค่คนเดียวเหรอ
แล้วนี่หนูอ่านตอบเขา
ทีละคน แล้วมันก็จะอยู่ในไลฟ์เลย
ตอบเขาบ้างไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์ส่งมาเออคุยตอบกับเขาบ้างลูก
อ๋อ อันนี้มันจะเหมือนแบบ
ใช่
อุตส่าห์ไลฟ์
เป็นเหมือนแบบ วิดีโอคอลกัน
เขาถามอะไรก็ตอบเขาบ้าง
ใช่
ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับคุณกับเมนโน่นะคะ
อุตส่าห์มาดู
เพราะว่าความจริงเธอไม่อยู่ตรงนั้
เจ๊อายน่ารัก
นแต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ อยากขอให้
คิดถึงค่ะ กำลังไปไปหาพระ พระบิเกนะคะ
อยู่ห่างไกล
ไปถวาย ไปใส่บาตร
ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ
สวัสดีครับ โย่
ก็เรานั้นมันคนละชั้นทำฉันไรมองไม่เห็น
เราจะไม่เอาหมวกออกเพราะเราหน้าค่อนข้างสดนะ
อยู่ตรงนั้นเธอ have fun หรือเปล่าโย
โย่
โยโย
โย่
เออว่ะพอเขาลูกพี่เมีย แล้วเมียเขา
สักที
ผู้หญิงเหรอ น่ารักนะ ฝรั่งเลยเมียฝรั่งปะ
kumamoned
เมียก็ฝรั่งเหรอ
ร้านไข่กับป้าอายล่ะ
อยากให้รอมีคนคอลมา
ทุกคนมีใครโทรมาบ้างไหมสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะ
อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงอะ
ใครก็ได้โทรหาหนูหน่อย ไม่ใช่โทรสิเขาเรียกอะไรวิดีโอ นี่เราสามารถเลือกได้นี่หว่าเราต้องเป็นคนเลือกเดี๋ยวหนูเลือกก่อน ใครดี
เพื่อนหนูก็ได้
ไหนเดี๋ยวนะขอดูเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนมีใครดูบ้างไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีเพื่อนหนู
ก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นแต่ได้แงนมองขึ้นฟ้า
เอาใครดี อ่า เดี๋ยวเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีเราจะได้โทรไปนะฮะ
เจบิวน่าเจบิวปะ
ไหนไหนใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่เจบิวปะ
ชิใช่ไหม ใช่เจ๊บิวโทรไงวะเนี่ย อ๋อ
เราจะ อ๋อ บ๊ายบายเจ้านาย
อะไร
เจ๊บิว
เละ
แล้วอย่างเงี้ยคนอื่นๆจะเห็นเจบิวด้วยปะ
เห็นเห็นในไลฟ์เลย
คือ
จริงเหรอ
มันใช่เรื่องปะ
สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ในไลฟ์กับอายและไข่มุกนะคะ
เดี๋ยวนึงนะคะ
แหวว
มันใช่เรื่องไหมฉันยังอยู่แมคโครอยู่เลยเนี่ย
เออจริงเหรอนี่ใจอยู่ที่
เออเท่ว่ะ
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันแฟนเพจทำได้ปะหรือว่ามันเฉพาะแค่ใน Facebook ที่เป็นของเรา
แฟนเพจทำได้
เฮ้ยดีอ่ะ
เฟซบุ๊กก็ทำได้
หนูอยู่ไหน
เฮ้ยอย่างงี้แบบน่าสนุก
ใช่แล้ว
เจบิวมาซื้ออะไร
เจบิวซื้อของเขาโรงเรียน
เดี๋ยวเจ๊เอาหูฟังก่อนแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ไอเอาหูฟังไปละ
เขินแล้วว่างเถอะ
พี่ไอไม่เคยไม่เคยรู้แล้วพี่ไอก็เลยตื่นเต้นค่ะทุกคน
เรานั้นมันคนละชั้น
คนละชั้น
ไอ้ เฮ้ยพี่รู้สึกว่าตัวพี่มันแบบเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีช้างมาด้วย
ช้างม้าวัวควายเต็มไปหมดเลยตัวพี่เนี่ย
อ้าวอ้าวหาหูฟังอยู่นะคะ เจบิวไปกับใครอ่ะ
อะไรนะ
เจบิวไปกับใคร
เจ๊บิวมากับหมาม้าไงเมื่อกี้หมาม้าหมาม้าตัดผมจำไม่ได้หรอ
อ๋อ มาแล้วนะ อุ้ยเป็นสาวอ่ะ เป็นสาวมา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 แล้ว
เพราะว่าของเรามันก็จะไลฟ์ด้วย
ไป
ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจบิว
อ่ะ and then
น่าจะปิดข้างแล้วหนูเนี่ย
ไม่ข้างหนูต้องเอาข้างขวาสิลูกเจ๊อุตส่าห์ให้หนูอยู่ข้างขวา
อ๋ออ๋อ
เวลาเวลามุกกับไอไลฟ์อะเฟซบุ๊กเจ๊บิวก็จะไลฟ์ด้วยปะ
เบิร์ก เหมือนว่ามันจะแท็กไปเองมั้งหนูไม่แน่ใจ
ไม่รู้
เพราะว่ามีเพื่อนๆเจ๊บิวเข้ามาดูเต็มเลยอะ
จริงเหรอ
จริงแสดงว่าเราแบบเราจะแท็กด้วย
เจบิว
อ๋อใช่ใช่มันจะแท็กไป
กันอะ
เจบิวเจบิวได้ยินหนูหนูพูดปะได้ยินหนู
เอง
ได้ยินน้องอายว่าไง
พูดปะเพราะ เพราะว่าไมค์มันอยู่กับไข่มุกเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ฟังนะ <coughs> ก็เรานั้นมันคนละชั้น ดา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 
โย
ก็เธอนั้นอยู่คน
ร้องเพลง ร้องเพลงแฟนเจ้ได้ยังไงอะ
มีคนบอก
แล้วแต่พี่นะแล้วแต่แล้วแต่ถ้าพี่จะพูดแบบนี้ก็แล้วแต่พี่เลย
แล้วทำไมถึงมีทำไมถึงมีคูม้าสองตัว
<laughs>
หนูซื้อแต่ไข่มุกได้ฟรี
ของหนูมีเขาส่งมาให้รีวิว
แต่ของหนูไม่ไม่ได้รีวิวหนูซื้อเพราะว่าหนูอะรัก kumamoned
แล้วนี่หนูจะถึงกี่โมงหนูนั่งทั้งคืนหรือว่าหนูหนูไปนอนก่อน
ก็ น่าจะถึงประมาณสี่น่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะ
นี่แม่หนูมาดูด้วย แม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
คิดถึง
ดีอ่ะแล้วอย่างงี้คุยมากกว่ามากกว่าหนึ่งคนได้ไหม
ไม่ได้ต้องวางก่อน ต้องวางแล้วก็โทรหาคนใหม่
วางวาง ใช่เราคือคนเต็มไปหมดเลยไปแล้ว
<laughs> บายบาย
เกิดมากบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์คุยกับไอนะไอเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ไออยากทำ
จริงมากนี่ตกลงเนี่ยไหนพี่บอกว่าขอเวลาสองวันนี่ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่มีการตอบกลับอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่โปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้เลิศกว่าโปรเจกต์นั้นอีก แต่เดี๋ยวเราค่อยหลังไมค์กัน
ทำอะไรอยากไปด้วยอ่ะ
เจบิวหนูกำลังจะไป
ได้
scout โลและเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าหนูได้ location ที่มัน work อ่ะ เดี๋ยวหนูจะอัปเดตว่าเป็นยังไง
ได้ได้คือโลนั้นอ่ะยังไม่เท่าโปรเจกต์ใหม่ฉัน
หมายถึงเรื่องโปรเจกต์ของหนูนะ เฮ้ยแต่หนูไม่เอาโลนั้นแล้ว
เมาในไลฟ์
หนู cancel โปรเจกต์เอ้ยหนู cancel โลนั้นแล้วเพราะว่ามันแพงเกินไป
โอเคโอเคไอบอกว่าไออยากมีโปรเจกต์ที่ทำเพื่อคนอื่นใช่ไหมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน
ใช่
เจ๊กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวชวนมุกไข่มุกมาด้วย
อ่า จริง
ครับ
ดีเลยเดี๋ยวชวนเด่นคุณด้วยดีไหมหรือไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบาย
โอเค
<laughs> บ๊ายบาย
บายบายเจ้ช้อปปิ้งดีๆบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า
เฮ้ยดีว่ะ
วางไงอ่ะ
วางไม่รู้อ่ะ
หนูต้องวางอ่ะ
เออ
หนูต้องวางให้เจ้อ่ะ
หนูเหรอหนูต้องกดแกกบาทออก อ่ะ
ไปแล้วเจ๊บิวก็ยังไม่ทันเสร็จไปเลย
หายไปแล้ว
ก็เรานั้นมันคนละชั้น
อ่ะทุกคนบอกว่าเมื่อคืนดูคนอวดผีหนูอ่านอยู่นะคะทุกคน อาโย
ไข่มุกเจ้าต้องไม่กลัวผีนะแต่ว่าคืนนี้เราต้องนอนกันสองคน
วันนี้เราต้องนอนที่วัดกันค่ะทุกคนเรามาดูกันว่าเราจะเห็นอะไรไหม
ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้นอนที่วัด
เอ้าพี่เอ็มบอกนอนวัด
วันนี้นอนโรงแรม นอนวัดคือวันที่วันที่หนูจะมาศึกคาเกตอ่ะ
อ๋อ
อืมแต่ว่าวันนั้นที่ติดถ่ายก็เลยมาไม่ได้
อืม
หนูอ่านออกได้ไงวะพี่อ่านไม่ออกเพราะว่าแบบตัวอักษร
หนูอ่านทุกคนนะ
ตัวอักษรมันแบบขยึกขยืออะ
มันเล็ก
แล้วพี่ก็เป็นคนแก่แล้วพี่ก็เลย
มีคนบอกว่าอู้อู้ kumoned เจอพี่ไอายเคยเจอพี่ไอายพี่ไอายน่ารัก
จริงเหรอไปเจอพี่ไอที่ไหนมาพี่ไอไม่เคยเจอเลยไอกับโมเน่เป็นไงบ้างอะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ้าว <laughs>
ก็เรานั้นมันคนละฉัน
เปิดเพลงร้องเร็ว
ร้องไม่เพราะอ่ะถ้าร้องเพราะเหมือนไข่มุกก็คงจะทำอ่ะ
ไข่มุกไม่ต้องฝันแล้วนะ น่ากลัว
โอ้ยพี่อ่านไม่ออกอ่ะ
หนูมีเรื่องเล่านิดเดียวอ่ะหนูก็เลยได้ออกซ่านคนอกผีอ่ะ <laughs> เมื่อวานไปดูพี่ไข่มุกด้วยที่นครพนมเย่ เจอกันเมื่อวันจันทร์ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็เรานั้นมันคนละฉัน
พี่ไอไปไหนมาเมื่อวันจันทร์
วันจันทร์คือวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทุกวันนี้พี่ลืมวันเลย
ยี่สิบหก น้องอายพี่น่ารักมาก
ยี่สิบหกที่ผ่านมา ทำอะไรวะ
เรียกชื่อเขาหน่อยพี่พัด พี่พี่พัดเห็นค่ะน้องแนท สวยทั้งคู่แค่นี้ก็น่ารักแล้วน่ากลัวแล้ว
วันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเธอโบ
ไม่ เบอร์โทร
โอโอโอ
เออเออ
พี่ชอบเพลงเนี้ยตาบธุลีดินหนูหนูเคยฟังปะ
มันดังมาตั้งนานแล้วอ่ะ
หอยนางรมอ่ะแต่พี่ว่าพี่ชอบเวอร์ชันหอยนางรมอ่ะ
ใช่ดี
พี่อยากร้องได้มากเลยอ่ะ
ร้องยังไงนะ
พี่จะฝึกร้องพี่ให้โด่งร้องฝึกร้องให้พี่
<laughs>
อันนี้คือคือใน Facebook หรือว่าในแฟนเพจ
ในเฟซค่ะในเฟซหนู
อ๋อ
อายน่ารัก ไข่ไปกี่วันสองวันเองค่ะแต่ก็กลับพรุ่งนี้มาวันนี้พรุ่งนี้กลับ ไม่ถึงวันเดียวหนึ่งวัน
เรานั้นอยู่คนละฉันจะทำฉันไรให้มองเหมือนกันก็เธอนั้นอยู่คนละฉัน
เราไปไหม ไว้มาใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย
ไปฝึกร้องเพลงก่อน
ฝันดีนะคะนอนกันไวๆเด้อ ผีหลอก
นากาซาลาเปา